สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ 8 กันยายนนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ปิดลดลงไปอีก 3.50 เหรียญนะคะ ปิดที่ 1,119.10 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,116 ถึง 1,124 เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,119 ถึง 1,120 นะคะ ราคาทองคำก็อ่อนตัวลงเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากความไม่แน่นอนในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ หลังจากที่นายเจฟฟรีย์ เลเกอร์ประธานเฟดสาขาริชมอนด์กล่าวว่าตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐก็ยังอยู่ในระดับที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้แนวโน้มนโยบายการเงินเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป โดยที่การประชุมนโยบายการเงินของเฟดครั้งต่อไปก็จะมีขึ้นในวันที่ 16-17 กันยายนนี้นะคะ นักลงทุนก็เริ่มกลับมามีความกังวลในเรื่องที่เฟดอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกนะคะ ส่วนธนาคารกลางจีนก็มีการเปิดเผยการถือครองทองคำเพิ่มขึ้นในเดือนสิงหาคมนะคะ โดยมีการถือทองคำเป็นทุนสำรองเพิ่มขึ้นมีมูลค่า 61.8 พันล้านดอลลาร์ หรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 16.15 ตันนะคะ จากเดือนกรกฎาคมที่มีมูลค่า 59.24 พันล้าน US ดอลลาร์นะคะ สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ภาพในราย 240 นาทีเนี่ย ราคาไม่หลุดแนวรับบริเวณเส้น moving average 200 นะคะ แล้วก็ RSI กำลังปรับตัวขึ้นนะคะ ส่วน MACD ก็ใกล้ที่จะส่งสัญญาณซื้อ แต่ว่าดู กำลังยังอ่อนอยู่นะคะ ก็คาดว่าราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นมาก่อนนะคะ แต่อาจจะไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 1,128 เราก็แนะนำให้เปิดลองเล่นสั้นๆ แล้วก็ปิดทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะ แนวต้านวันนี้ 1,128 แล้วก็ 1,134 แนวรับ 1,117 แล้วก็ 1,114 ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องทางการจีนที่มีมาตรการผ่อนปรนการเก็บภาษีสำหรับนักลงทุนระยะยาว แล้วก็เตรียมให้มีการใช้ระบบ Safe Circuit Breaker นะคะ เพื่อลดการเก็งกำไรแล้วก็สร้างเสถียรภาพแก่ตลาดหุ้น จีนก็มีการ revise GDP ของปี 2014 นะคะ จาก 7.4% เนี่ยลงมาเหลือ 7.3% นะคะ แล้วก็มีOECD กล่าวว่าที่เงินหยวนอ่อนค่าเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนการนำเข้าเพิ่มขึ้น ซึ่งก็อาจจะหักล้างจาก ประโยชน์ ของการส่งออกที่เพิ่มขึ้น ส่วนตัวเลข GDP ของญี่ปุ่นไตรมาสที่ 2 ออกมาก็ติดลบไป 0.3% นะคะ ดีกว่าคาดที่ว่าจะติดลบ 0.4% Q on Q นะคะ ส่วนบัญชีดุลบัญชีเดินสะพัดก็เกินดุลต่อเนื่อง 13 เดือนติดต่อกันนะคะ เกินดุล 1.32 ล้านล้านดอลลาร์นะคะ สำหรับ <coughs> ข่าวในประเทศนะคะ เงินบาทก็อ่อนค่ามากสุดในรอบ 6 ปีครึ่ง แต่ก็ยังสอดคล้องกับทิศทางแล้วก็ค่าเงินสกุลอื่นๆในภูมิภาค ทางด้านรัฐมนตรีคลังก็หารือธกส.ในการเร่งปล่อยสินเชื่อแก่กองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองนะคะ โดยคาดว่าก้อนแรกของกองทุนจำนวน 1 ล้านบาทนะคะจำนวน 20,500 กองทุนจะจ่ายได้ทันในเดือนตุลาคมนี้ ส่วนตัวเลขอื่นๆนะคะ ราคาน้ำมันดิบ ร่วงลง 3.91% ปิดที่ 44.25 นะคะสำหรับใน SMEX ก็ร่วงลงไป 1.80 ดอลลาร์ เบรนท์ร่วงลง 3.37% นะคะ ปิดที่ 47.63 ร่วงลงไป 1.66 เหรียญนะคะ เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ส่วนเงินบาทอ่อนค่าลง สำหรับราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ ที่ร่วงลงมานี่ก็เป็นผลจาก ความกังวลที่ ตลาดหุ้นจีนนะคะ ที่ร่วงลงมาแล้วก็จีนก็เป็นผู้บริโภคสินค้าโภคภัณฑ์รายใหญ่ด้วยนะคะ ก็มีการ ปรับ revise GDP ไตรมาสที่GDP ปี 2014 ลงมานะคะ แล้วก็ทุนสำรองระหว่างประเทศของจีนก็ลดลงไปถึง 9.39 หมื่นล้านดอลลาร์ในเดือนสิงหาคมด้วยนะคะ เนื่องจากเอาไปแทรกแซงค่าเงินหยวนนี่ก็เลยเกิดจากความกังวลในเศรษฐกิจจีน ราคาน้ำมันก็เลยร่วงลงมาแรงนะคะ ส่วนภาพกราฟทางเทคนิคในราย 240 นาที MACD เป็นสัญญาณขาลง RSI อยู่ในระดับต่ำกว่า 50 มาระยะหนึ่งแล้วก็แสดงถึงแรงซื้อที่อ่อนแอ เราก็ให้ short เมื่อดีดตัวขึ้นนะคะ แนวต้านมีที่ 48.8 แล้วก็ 50.0 แนวรับ 47.3 แล้วก็ 60 แล้วก็ 46.3 ส่วนค่าเงินดอลลาร์นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาที RSI ยังสามารถทรงตัวเหนือระดับ 50 ได้ระยะหนึ่งนะคะ ก็แสดงถึงความแข็งแรงของราคา แต่สัญญาณ MACD ตัดลงจึงไม่น่าใช่จุดที่จะเข้าซื้อในทันที เราก็ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 96.4 แล้วก็ 97.0 แนวรับ 95.8 แล้วก็ 95.4 ส่วนภาพเทคนิคของ USD U15 ในกราฟราย 240 นาทีก็ทำจุดสูงสุดใหม่ ซึ่งเป็นการทำลาย Bearish Divergence ด้วยนะคะ แล้วก็ RSI และ MACD ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงมานานนะคะ ก็แสดงถึงแนวโน้มที่แข็งแกร่ง เราก็ให้ลองนะคะ โดยแนวต้านมีที่ 36.3 แล้วก็ 36.5 แนวรับมีที่ 36 แล้วก็ 35.8 นะคะ สำหรับ SET50 นะคะ SET50 ก็เมื่อวานปิดทรงตัวทำให้ภาพระยะสั้นยังคงแกว่งตัวในกรอบปรับฐานเช่นเดิม ในขณะที่ MACD และ RSI เริ่มตั้งหลักได้อีกครั้ง ซึ่งแสดงความพร้อมในการปรับตัวขึ้นต่อโดยควรรอสัญญาณการ break out จากกรอบ ทั้งนี้เส้น Moving Average แล้วก็เส้นแนวโน้มขาลงช่วง 920 ถึง 925 จุด จะเป็นบริเวณแนวต้านที่คาดว่าจะมีการพักตัวหากดัชนีปรับขึ้นไปนะคะ เราก็แนะนำว่าหากหลุดกรอบล่างให้รอจังหวะซื้อ หากผ่านกรอบบนให้ดักจังหวะขายนะคะ แนวต้านมีที่ 906 แล้วก็ 911 แนวรับ 883 แล้วก็ 876 สำหรับตลาดสหรัฐเมื่อคืนก็ปิดทำการนะคะ เนื่องในวันแรงงาน ก็ทำให้ไม่มีความเคลื่อนไหวส่งผลถึงตลาดหุ้นเอเชียในเช้านี้นะคะ แต่การคาดการณ์ว่าเฟดโอกาสที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีมากขึ้น ก็เลยส่งผลให้ค่าเงินทั่วทั้งเอเชียเนี่ยอ่อนสุดในรอบหลายปี แล้วก็เงินบาทยังอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ทะลุ 36 บาทต่อดอลลาร์ ส่วนตัวเลขของญี่ปุ่นก็ GDP ไตรมาส 2 ที่ประกาศออกมานะคะ ส่วน SET50 Series U15 นะคะ ก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบปรับฐาน ซึ่ง MACD และ RSI เริ่มตั้งฐานได้แล้วก็รอการปรับขึ้นอีกครั้ง ซึ่งแม้ว่าราคาจะทะลุกรอบแนวโน้มขาลงได้ แต่ก็ยังมีเส้น Moving Average ที่กดลงมาเป็นแนวต้านสำคัญ จึงควรระวังแรงขายในช่วง 900 ถึง 920 จุด อย่างไรก็ตามหากราคาร่วงหลุดกรอบล่างทันทีโดยไม่ปรับขึ้นไปก่อน ก็จะยังไม่ทิ้งโอกาสในการทำ New Low แล้วก็ให้ trading ในกรอบแล้วก็ follow สั้นๆ ถ้าหากว่า break out นะคะ แนวต้านมีที่ 895 แล้วก็ 900 แนวรับมีที่ 873 แล้วก็ 867 ส่วน BLAND U15 พยายามสร้างฐานทรงตัวแบบ sideway down โดยในกราฟรายวันมีการชะลอตัวของขาลง ขณะที่ MACD และ RSI ให้สัญญาณ bullish divergence อย่างไรก็ตาม ราคาในระยะสั้นยังคงรอการปรับขึ้นเหนือเส้นแนวโน้มขาลง แล้วก็เส้น moving average ในช่วงบาท 50 ถึงบาท 60 เพื่อเริ่มสัญญาณการปรับทิศทางเป็นขาขึ้นนะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบแล้วก็เน้น long เมื่ออ่อนตัว แนวต้านมีที่บาท 50 แล้วก็บาท 60 แนวรับมีที่บาท 35 แล้วก็บาท 30 ส่วน TMB U15 นะคะ ก็พยายาม rebound ในแนวโน้มขาลง โดยมีเส้น moving average ที่2.45 บาทเป็นแนวต้านระยะกลางถึงยาว ซึ่งแสดงราคาเฉลี่ยในระยะ 1 ปี ทั้งนี้ MACD และ RSI แสดงความผันผวนมากขึ้นตามกรอบความเคลื่อนไหวของราคาในระยะสั้นทำให้ไม่มีความชัดเจนในเรื่องแนวโน้มหลักนะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่2.50 บาทแล้วก็2.60 บาทแนวรับมีที่2.20 บาทแล้วก็2บาทสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ